สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับยานเกราะสุดล้ำที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย นั่นคือ First Win II 6x6 Armory System 2 Vehicle ยานเกราะที่ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ภารกิจที่เต็มไปด้วยความท้าทายในพื้นที่เสี่ยงภัย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยจากระเบิดแสวงเครื่องหรือการซุ่มโจมตีด้วยอาวุธหนักในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง ถ้าพูดถึงยานเกราะกันระเบิดในยุคนี้ First Win II 6x6 ถือเป็นหนึ่งในผลงานที่โดดเด่น และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของวิศวกรไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยครับ ยานเกราะรุ่นนี้ ไม่ได้โผล่มาแบบไม่มีที่มาที่ไปนะครับ มันเป็นการต่อยอดจาก First รุ่นแรกที่เคยพิสูจน์ตัวเองในสนามจริงมาแล้วด้วยความทนทานและประสิทธิภาพที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานความมั่นคงของไทย รุ่นแรกนั้นได้รับความนิยมเพราะสามารถรับมือกับสภาพการใช้งานที่โหดสุดๆได้ดี แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องยกระดับความสามารถให้พร้อมสำหรับภารกิจที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น First Win II 6x6 ก็ถูกพัฒนาขึ้นมา โดยมีการปรับปรุงทุกด้านตั้งแต่โครงสร้างตัวถังไปจนถึงสมรรถนะการขับเคลื่อน เพื่อให้มันกลายเป็นยานเกราะที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์จุดเด่นที่ทำให้ First Win II 6x6 กลายเป็นที่พูดถึงในวงการยานเกราะทั่วโลกคือการออกแบบตัวถังทรง V-Wave อันเป็นเอกลักษณ์โครงสร้างแบบนี้ถูกคิดค้นมาเพื่อกระจายแรงระเบิดจากด้านล่างของตัวรถออกไปด้านข้าง ลดความเสียหายที่อาจส่งผลถึงผู้โดยสารและอุปกรณ์ภายในถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพมันเหมือนกับการออกแบบให้รถมีเกราะป้องกันที่ฉลาดพอจะเบี่ยงพลังงานจากการระเบิดให้ออกไปจากตัวรถให้มากที่สุด ซึ่งแนวคิดนี้กลายเป็นมาตรฐานสากลของยานเกราะกันระเบิดยุคใหม่ไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ First Win II 6x6 แตกต่างคือการปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศและการใช้งานในประเทศไทยรวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีทั้งป่าเขาลำเนาไพรถนนลูกรังโคลนและพื้นที่น้ำท่วมขังตัวรถถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นจากรุ่น 4x4 เดิมโดยเพิ่มจำนวนล้อเป็น 6 ล้อทำให้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกำลังพลหรือยุทโธปกรณ์ โดยทั่วไปแล้ว First Win II 6x6 สามารถรองรับทหารพร้อมอุปกรณ์ได้ถึง 10-12 นายขึ้นอยู่กับการจัดวางภายใน และที่สำคัญคือมันมีความยืดหยุ่นสูงมากสามารถดัดแปลงเป็นยานพาหนะหลายรูปแบบเช่นรถบังคับการ รถพยาบาลสนามหรือแม้แต่ติดตั้งระบบอาวุธ ควบคุมระยะไกล LQS สำหรับภารกิจต่อสู้ในพื้นที่อันตราย ลองจินตนาการดูครับ รถคันเดียวที่สามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้หลากหลายขนาดนี้ มันเหมือนเป็นมีดพับสวิตช์ของวงการยานเกราะเลยทีเดียวถ้าพูดถึงสมรรถนะของ First Win II 6x6 ต้องบอกว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อลุยได้ทุกที่จริงๆ ด้วยเครื่องยนต์ที่ให้กำลังแรงกว่ารุ่นแรก ระบบขับเคลื่อน 6x6 ช่วยให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งบนถนนลาดยางลูกรังโคลนหรือแม้แต่พื้นที่น้ำท่วมขังในระดับหนึ่ง ระบบช่วงล่างแบบอิสระในแต่ละล้อช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและควบคุมง่ายแม้ว่าจะต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงในสภาพถนนที่ขรุขระ นอกจากนี้รถคันนี้ยังสามารถปีนเนินที่มีความชันถึง 60% และเอียงด้านข้างได้ถึง 30%โดยที่ยังคงความมั่นคง ไม่ล้มความง่ายอีกอย่างที่น่าสนใจคือรัศมีวงเลี้ยวที่ค่อนข้างแคบเมื่อเทียบกับขนาดตัวถังที่ยาวขึ้นทำให้มันคล่องตัวในพื้นที่จำกัดมากกว่ารถเกราะขนาดใหญ่หลายรุ่นหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ First Win แย่ 6x6 ได้รับความสนใจจากนานาชาติคือความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นการยิงด้วยอาวุธเบาไปจนถึงปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตรหรือการต้านทานแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดที่มีพลังทำลายเทียบเท่าเทียนหลายกิโลกรัมความสามารถนี้สอดคล้องกับมาตรฐาน Metal Standard ระดับ C ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ใช้วัดความแข็งแกร่งของยานเกราะทั่วโลกการที่รถคันนี้สามารถปกป้องกำลังพลจากภัยคุกคามร้ายแรงได้ขนาดนี้ทำให้มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจในพื้นที่ที่มีการซุ่มโจมตีหรือก่อวินาศกรรมเช่น ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งสูงภายในตัวรถก็ถูกออกแบบมาให้ปลอดภัยและสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารเบาะนั่งเป็นแบบ West Detain Weapon Seat ที่ติดตั้งเข้ากับโครงรถโดยไม่ยึดกับพื้นโดยตรงเพื่อลดแรงกระแทกจากระเบิดที่อาจส่งมาจากด้านล่าง นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศและป้องกันสารเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์หรือที่เรียกว่าซีบาเลมซึ่งช่วยให้กำลังพลปลอดภัยในสถานการณ์ที่มีการใช้แก๊สพิษหรือสารอันตรายหน้าต่างของรถใช้กระจกกันกระสุนหนาหลายชั้นพร้อมๆช่องยิงสำหรับตอบโต้ภัยคุกคามจากภายนอกส่วนระบบปรับอากาศก็ถูกออกแบบให้ทำงานได้ดีในสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย ซึ่งใครที่เคยอยู่ในรถเกราะในสภาพอากาศร้อนนั้นคงรู้ดีว่ามันสำคัญแค่ไหนเรื่องอาวุธก็ไม่น้อยหน้าเลยครับ First Win แย่ 6x6 สามารถติดตั้งปืนกลขนาดกลางปืนกลหนักหรือแม้แต่ปืนยิงระเบิดอัตโนมัติได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของภารกิจจอนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งกล้องมองกลางคืนหรือกล้องตรวจจับความร้อนเพื่อให้ปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบสื่อสารภายในรถก็ล้ำสมัยรองรับการเชื่อมต่อกับระบบสั่งการส่วนกลางแบบเรียนไทยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากกล้องวงจรปิดโดรนหรือแม้แต่ดาวเทียมช่วยให้ผู้บังคับบัญชาควบคุมสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำนอกจากความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นแล้ว First Win แย่ 6x6 ยังถูกออกแบบให้บำรุงรักษาง่ายอะไหล่หลายชิ้นสามารถใช้ร่วมกับรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ทั่วไปได้ ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายและเวลาในการซ่อมแซมระบบเครื่องยนต์และเกียร์ก็ถูกสร้างมาให้ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นและฝุ่นละอองของภูมิภาคนี้ การใช้สีพรางแบบดิจิทัลยังช่วยให้รถกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นป่าเขตร้อนหรือพื้นที่ในเมืองที่สำคัญคือ First Win แย่ 6x6 เป็นผลงานของวิศวกรไทยที่ผสมผสานเทคโนโลยีจากต่างประเทศทำให้ได้ยานเกราะที่มีสมรรถนะสูงแต่ราคาถูกกว่าการนำเข้าจากยุโรปหรืออเมริกามาก การผลิตในประเทศยังช่วยสร้างงานและพัฒนาทักษะบุคลากรในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย นอกจากนี้การที่เป็นผลิตภัณฑ์ในประเทศทำให้การปรับปรุงหรือซ่อมบำรุงทำได้รวดเร็ว ไม่ต้องรออะไหล่จากต่างประเทศนานเป็นเดือนพอในแง่การใช้งานจริง First Win แย่ 6x6 ได้พิสูจน์ตัวเองในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความท้าทายจากระเบิดแสวงเครื่องและการซุ่มโจมตี รถรุ่นนี้สามารถนำกำลังพลกลับออกมาได้อย่างปลอดภัยแม้จะเผชิญกับสถานการณ์รุนแรง ซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับทั้งทหารและตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยง นอกจากภารกิจทางทหารแล้วรถคันนี้ยังสามารถใช้ในงานบรรเทาสาธารณภัยเช่น การลำเลียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าสู่พื้นที่น้ำท่วม หรือการอพยพประชาชนจากพื้นที่อันตรายความสามารถในการทนต่อแรงระเบิด และกระสุนทำให้มันเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ที่รถทั่วไปเข้าไม่ถึงในอนาคต มีความเป็นไปได้ว่า First Win 6x6 จะถูกพัฒนาให้มีรุ่นที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าหรือไฮบริดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านพลังงานและลดการปล่อยความร้อน ซึ่งจะทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยกล้องอินฟราเรดของศัตรู การที่ยานเกราะรุ่นนี้เป็นผลงานของคนไทยไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจในระดับชาติ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทย ในการก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีเทคโนโลยีป้องกันประเทศของโลกจาก First Win รุ่นแรกสู่ First Win 6x6 ถือเป็นการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งทั้งในด้านการออกแบบความทนทาน และความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ การที่ยานรุ่นนี้สามารถแข่งขันกับผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตรายใหญ่ในตลาดโลกได้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าวิศวกรและช่างเทคนิคของไทยมีความสามารถที่ไม่เป็นรองใคร และพร้อมที่จะพัฒนาโครงการที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตสุดท้ายนี้ First Win 6x6 ไม่ใช่แค่ยานเกราะที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันระเบิดหรือกระสุนเท่านั้น แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจ ความปลอดภัย และความภาคภูมิใจของชาติไทย เป็นยานพาหนะที่ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องชีวิตของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยง และเพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าไทยเราก็มีของดีที่ไม่แพ้ใครหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการทำความรู้จัก First Win 6x6 นะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ